ป่วยเป็นไงบ้างคะเรื่องอาการป่วย
ที่
ค่ะก็ตอนนี้ดีดีขึ้นค่ะดีขึ้นจากแต่เอ่อที่ผ่านมาเยอะแล้วค่ะ
อืมมันยังมีเจ็บยังมีอะไรอยู่ไหม
ยังมีเจ็บอยู่ค่ะนี่ก็ยังแอบเจ็บอยู่นิดหน่อยค่ะ
อืมจริงต้องยังไงต้องดูแลไงบ้างอืม
ต้องดูแลตัวเองยังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วคือเปลี่ยนการใช้ชีวิตค่ะนิดนิดหนึ่งออกกำลังกายไม่ได้แล้วก็เอ่อ คือ การกระแทกหรือการนั่งรถหรืออะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอุปสรรคนิดนึงค่ะเพราะว่ามันก็จะกระเทือนไปถึงข้างในคือแผลในช่องท้องเนี่ยยังหายไม่ดียังไม่สนิทค่ะ
คุณหมอได้บอกไหมครับว่ามันจะแบบปกติเมื่อไหร่
อืม
คุณหมอ <laughs> คือคุณหมอบอกไม่ได้คือเนื้อแต่แต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะก็คือสภาพร่างกายแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นของไอซ์เนี่ยคือถ้าเป็น เป็นเคสปกติเนี่ยก็อาจจะประมาณหนึ่งเดือนถึงสองเดือนก็คือปกติแล้วค่ะ
มันกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ย
ก็กระทบเยอะค่ะเพราะว่าทุกวันนี้ก็ยังยังต้องทานยาแก้อักเสบอยู่เลยค่ะซึ่งเป็นยาอักเสบที่ชนิดที่แรงมากๆยาแก้ปวดชนิดที่สามารถที่จะติดได้ด้วยเพราะว่าไอปวดมาก
อืมจริงกลัวมันจะเรื้อรังไปกว่าเดิมไหม
ก็ถ้ายังไม่ไม่หยุดที่จะเอ่อทำงานต่อหรือว่าใช้ร่างกาย เราก็จะมันก็จะมีผลกระทบอะค่ะ
อ่ะถามถึงเรื่องที่ได้รับค่ะล่าสุดที่เรื่องของละครของพี่เมย์ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็นี่แหละค่ะเรื่องเรื่องเหตุผลเรื่องสุขภาพเรื่องสุขภาพโดโดยตรงเลยแล้วก็
อืม
ไอซ์ก็ไม่สามารถเอ่อที่จะถ่ายทำละครได้ค่ะ
อืม เสียดายไหมคะ
มี มีคำว่าถอนมีถอนกับ
เสียดายไหม
ถอนกับปลดยังไงหรือว่าเราถอนเองหรือยังไง
อ๋ออันนี้เป็นการคุยกันกับพี่พี่เมย์ผู้จัดเองแล้วก็ผู้ใหญ่ทางช่องค่ะว่าไอต้องต้องต้องกราบขอโทษจริงๆว่าไอไม่สามารถเล่นเล่นได้เพราะว่าวันที่ไอป่วยเนี่ยก็เป็นวันที่เขาถ่ายกันด้วย
อืม อืมคือเป็น อืม
แล้วเขาก็ถ่ายกันมาแล้วสองสามคิวซึ่งซึ่งไอไม่สามารถกลับไปทำงานได้เต็มที่
คือเรียกว่าละครถอนตัวเอง
ค่ะก็เป็นการคุยตกลงกันตรงๆทั้งสองฝ่ายค่ะ
เสียดายไหมคะเรื่องนี้บทดีเหมือนกัน
ใช่ค่ะบทดีค่ะแล้วก็เป็นบทที่ค่อนข้างท้าทายด้วยแต่ก็ถามว่าเสียดายไหมก็จริงๆไอ้ว่าสุขภาพสำคัญที่สุดค่ะถ้าเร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 าทำงานได้ไม่เต็มที่ไอ้คิดว่าก็อย่าเสี่ยงดีกว่าค่ะ
ไอต้องยกเลิกงานเยอะไหมคะกับการเข้าโรงพยาบาลครั้งเนี้ย
ก็ช่วงนี้คือ cancel ทั้งหมดเลยค่ะ ค่ะ
แต่พี่เมย์คุยกันเรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ